สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบสองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเก้าล้านสจแดนระยองครับวันนี้พบกับทางด้านเพชรตาปีเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่หนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ระหว่างเจ้ามังกรขาวศิษย์แก้วบพลนะครับกับทางด้าน ยอดภูผาตอโยธานะครับคู่นี้เคยชกกันมาเป็นมังกรขาวชนะคะแนนมาพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ คู่ที่สามก็จะเป็นมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แป๊ะมินบุรีพบกับทางด้านผลพรัญชัยที่หนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับพบกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งครับ วินมรัตนบัณฑิตที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับไฟสุดท้ายเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์ชนะมาที่จังหวัดสตูลนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยเก้าล้านสจแดนระยองเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดเพชรตาปีเงินกีฬาสุราษฎร์ก็มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่ที่สองชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมังกรขาวมาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัด ส่วนยอดภูผาก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่ที่สามมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แป๊ะมีนบุรีมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัด ส่วนด้านผลพรัญชัยมาหนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองนะครับ ลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ วินมรัตนบัณฑิตมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับลดอยู่ปอนด์หนึ่ง สรุปแล้วลดน้ำหนักเมื่อเช้ามีอยู่สามคนนะครับมีผลพรัญชัยลด ศูนย์จุดสอง ชาติพยัคฆ์ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็วินมรัตนบัณฑิตลดอยู่ปอนด์หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับมวยช่วงนี้ ไม่ได้ไปตามสายตาไม่ได้ไปตาม อาวุธที่เราเห็นนะครับเรามองอย่างหนึ่งกรรมการมองอย่างหนึ่งเซียนก็มองอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ย ศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ บางท่าน บางคนนะครับหลายท่านหลายคนที่โทรมาสอบถาม เกี่ยวกับคู่ของเจ้าสิงเหพีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับ พบกับทางด้านทูมอโร่นะครับ บางคนมองว่าทูมอโร่นี่ถอยตั้งรับออกอาวุธได้สวยงามเน้นๆเน้นๆ แต่ว่าหลายคนมองว่าทางด้านสิงเหในเดินจับเดินตี เข้าในเหนียวหนึบน่าจะเป็นฝ่ายชนะ หลายคนมองต่างกันนะครับกลางยกสี่เนี่ยเจ้า ทูมอโร่เป็นต่อกลางอากาศประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าพอจะหมดยกเนี่ยราคาไหลรอง ไหลรองสองหนึ่งรองนะครับเหลือสองหนึ่งรองแล้วก็มีตะโกนนี้อย่างเดียวนี้อย่างเดียว ยกห้าออกมาก็เดินแป๊บหนึ่งนะครับเจ้าเหมัน หรือเจ้าสิงเหเดินไปแป๊บหนึ่งแล้วออกมาเต้นมาเต้นก็ราคาข้ามไปที่เจ้าสิงเหเป็นต่อประมาณสามหนึ่งห้าหนึ่ง แล้วกรรมการก็ชูมือให้ทางด้านสิงเหชนะคะแนนไป หลายคนมองว่าไม่น่าผ่านหลายคนมองว่าผ่าน แต่ทางทีมงานของทางด้านสิงเห ก็ ให้มวยเดินจับเดินตีเดินลุยนะครับบอกว่าได้เนื้อเน้นเน้นเหมือนกัน ของทูโมโรก็บอกว่าถอยตั้งรับเข้าทางนะครับเข้าทางมวย เข้าทางของทูโมโรอาวุธดักแข้งวางแข้งได้สวยงาม แต่ว่าเข้าทางมวยแต่ว่าไม่ได้เข้าทางเซียนนะครับ ทีมงานของค่ายพีเคและก็เซียนขาใหญ่นะครับส่วนมากขาใหญ่เนี่ยเมื่อวานนี้จะอยู่ฝั่งของทางด้านสิงเหนะครับ ก็ไหลรองไหลรองเสร็จก็ตะโกนนี้อย่างเดียวนี้อย่างเดียว กรรมการก็ไปตาม ราคาเซียนนะครับ ไปตามราคานี้อย่างเดียวนะครับอาวุธก็ได้อยู่นะครับขยัน ก็มองได้หลายมุม ส่วนตัวผมนะที่ผมมาพูดวันนี้นะครับ ที่ผมอยากบอกแฟนคลับก็คือ คือมวยแบบนี้ครับที่เขาที่เรานะครับที่เขาที่เรา แต่เราที่ซึ่งเป็นคนกลางมันต้องอยู่ได้นะครับ จะออกหัวออกก้อยเราก็ต้องอยู่ให้ได้ ราคาดีๆครับเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนนะครับ คือมวยจะเป็นยังไงเราก็ต้องอยู่ให้ได้ครับออกตัวบังทุนนะครับเข้าตัวถูก อย่างแฟนคลับในกลุ่มไลน์ผมนะครับก็น่าจะเอาตัวรอดได้ ช่วงราคา สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีตัวเงินมาไหลรองแบบผิดปกติ ผมก็แจ้งแฟนคลับว่าอย่าต่อตามนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน้ำเงินเป็นต่ออยู่ สองหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมก็บอกอย่าต่อตาม ถ้าทูโมโรชนะก็ไม่ต้องไปเสียดายครับก็ปล่อยเขาชนะไปแต่ถ้าจะ เข้านะครับก็ให้เข้าโดยที่สิงเห เพราะว่า ราคายี่สิบเอ็ดกลางอากาศไหลลองเหลือสองหนึ่ง แล้วก็มีแต่คนนี้อย่างเดียวใครๆก็เขาล้อมไม่หมดแล้วนะครับ ถ้าถ้าจะเข้าให้เข้าสิงเห แต่ถ้าชอบทูมอโรก็ให้นั่งดูนะครับไม่ต้องไปเข้า ถึงทูมอโรจะชนะก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ถ้าลักษณะบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องปล่อยไปตามเกมนะครับผมก็แนะนำแฟนคลับ และอีกคู่ครับมีหลายท่านโทรมาสอบถามว่ากฤษเพชรชนะตรงไหนนะครับ ส่วนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมก็เห็นราคาแล้วก็สองยกก็เกือบสิบหนึ่งนะครับ ยกสามมาเบียดนิดนึงยกสี่ก็แทบจะว่า ราคาเป็นยี่สิบสามสิบหนึ่งนะครับ ท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็คงเอาตัวรอดได้นะครับ แฟนคลับของผมก็ ปกติก็ระดับเซียนอยู่แล้วนะครับ ที่ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมแนะนำนะครับที่ให้แฟนคลับเข้าไปนะครับ แอด พี เค สองสี่ นะครับ เป็นลายพักยกยี่สิบสี่นะครับลายพักยกระบบอัตโนมัติ ลายพักยกยี่สิบสี่ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน แฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้าไปกรอกข้อมูลสมัครฟรี หากไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรผม แล้วก็แฟนคลับก็สมัครแล้วก็เข้าไปดูนะครับบรรยากาศเรทไหลต่อไหลรองนะครับลายพักยกบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับให้ท่านก็ไปศึกษานะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆ จึงได้แฟนคลับจึงได้แนะนำให้แฟนคลับเข้าไปศึกษานะครับเพื่อจะได้นำส่วนดีจากที่ตรงนี้มาพัฒนามาปรับปรุง เป็นแนวทางในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านก็เข้าไปศึกษาดู มาดูราคาเรทก่อนนะครับราคาเรทวันนี้นะครับคู่แรกนั้นใหม่ๆนะครับเก้าล้านกับเพชรตาปี ใหม่ๆเลยเปิดมาที่ใครต่อรองนะครับณวันนี้นะครับณวันนี้ ก่อนการชั่งน้ำหนักวันนี้เนี่ยตอนเช้า เพชรตาปีเป็นต่อห้าสี่แล้วนะครับจากใครต่อรองมาที่เพชรตาปีต่อห้าสี่ และก็หลังการชั่งน้ำหนักเสร็จไหลไปที่สิบเอ็ดแปด คู่ที่สองนะครับมังกรขาวกับยอดภูผานะครับมังกรขาวเป็นต่อที่เจ็ดสี่นะครับมังกรขาวต่อเจ็ดสี่ มหาสมุทรกับผลพรัญชัยนะครับผลเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับ ผลพรัญชัยเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับแล้วคู่เอกของรายการวันนี้นะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นต่อที่สามสอง ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยทีมงานผู้จัดและเคยชนะมานะครับเป็นต่อที่สามสอง นี่เป็นราคาเรทช่องเจ็ดสีตอนเช้านะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเก้าล้านสจแดนระยองครับมวยอายุสิบเจ็ดปีนะครับ ตัวนี้จากจันทบุรีเขาในแข็งแกร่งตีเนียนนะครับ อาวุธคม เป็นมวยเก่านะครับต่อยมานาน ตอนเด็กๆนี่เก่งใช้ได้นะครับแต่ว่าหยุดพักไป เป็นปีสองปีนะครับนานๆต่อยที วันนี้ก็มาเจอกับเพชรตาปีเงินกีฬาสุราษฎร์ซึ่งหลุดวงโคจรตกรอบแรกนะครับ มวยรอบพุนเสือที่ช่องเจ็ดสีมาต่อยเมื่อรอบพุนเสือนะครับก็โดนศอกของเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์นะครับดังหัก ก็ได้ถอนตัวจากมวยรอบพุนเสือไป หยุดพักตัวไปหลายเดือนนะครับกลับมาก็มากู้ชื่อชนะน็อกคู่ชกมานะครับ ฝีมือเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเก้าล้านนี่ฝีมือดีถอยตั้งรับหนักแรงทุกลูกเช่นกัน แต่ว่าภูมิต้านทานนะครับภูมิต้านทานเห็นจากไฟที่ต่อยเดิมพันกับเจ้าตรงโตยนะครับ โดนท้องโดนหน้าโดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ เพชรตาปีมีของแสลงนะครับหมัดหนักศอกคม เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงทุกลูกครับตีนขวาเนียนเข่าในแข็งแกร่ง แต่ที่เด็ดที่ขาดของเพชรตาปีวันนี้อยู่ที่หมัดกับศอกนะครับตัวนี้เก่ง ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับราคาเรทเปิดมาไม่ห่างครับใหม่ๆเปิดมาที่ใครต่อรอง เวลานี้ไหลไปที่เพชรตาปีต่อสิบเอ็ดแปดนะครับเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดของรายการนะครับ ลุ้นไปที่หมัดและศอกของเพชรตาปีเรนกีฬาสุราษฎร์นะครับคู่แรกเปิดหัวมา คู่ที่สองของรายการนะครับมังกรขาวศิษย์แก้วบาพลนะครับซ้อมอยู่ที่จ็อกกี้ยิม ของท่านรองไก่ศิษย์แก้วบาพลนะครับตัวนี้ฝีมือดีนะครับผ่านระดับรถถังนะครับปืนกล กลับมาให้ใจไว้สามไฟเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ กลับมาไฟแรกนี่ไป ปั้มไปลงนวมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ ไฟที่สองก็มาปล้ำอยู่ที่ค่ายที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ไฟนี้ก็มาซ้อมอยู่ที่ ค่ายจ็อกกี้ยิมนะครับเป็นมวยตีน ซ้ายหนักแรงครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ มังกรขาวแต่ว่าดำนะครับจากหนองพอกร้อยเอ็ด ส่วนคู่ชกก็คือยอดภูผาตอโยธานะครับ ตัวนี้สิบแปดปีนะครับจากชัยภูมิ หมัดหนักศอกคมครับซ้อมอยู่ที่ ค่ายพยัคฆ์ภูดินนะครับมีเจ้าซิ่งนะครับ เจ้าซิ่งสิทธิศักดิ์เซ็งซิมิวยิมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์นะครับดูแลการฟิตซ้อม วันนี้ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ มังกรขาวเคยชนะมาครับต้นๆเนี่ยเดินโดนหมัดโดนศอกเนี่ยโครงเทง แต่ว่าท้ายๆก็เอาอยู่นะครับวันนี้ผมก็ให้ไปที่มังกรขาวศิษย์แก้วประพลของรองไก่นะครับ น่าจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จเป็นทีเด็ดตัวที่สองครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพล เรทเปิดมาเป็นต่อที่เจ็ดสี่นะครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับมหาสมุทร เอส อาร์ แป๊ะมินบุรี แชมป์รอบปูนเสือตัวที่สิบเก้านะครับจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่แป๊ะมินบุรีนะครับ เจอกับผลพรัญชัยนะครับตัวนี้กลับมาสามไฟนี่ก็ ฟอร์มสดเมื่อเช้าลดหนักอยู่ ศูนย์จุดสอง กับผลพรัญชัย เรทเปิดมาให้ผลเป็นต่อที่เจ็ดสี่นะครับคู่นี้ก่อนการชั่งน้ำหนักนั้นผมชอบไปที่ผลพรัญชัยนะครับ หลังชั่งน้ำหนักไปดูเนื้อตัวของทางด้านมหาสมุทรเนี่ยโอมาดีครับน้ำหนักมาดีรูปร่างดี เนื้อตัวแน่นครับวันนี้น่าลงทุนรองครับ หมัดหนักศอกคมเข่าในเหนียวหนึบนะครับโดยเฉพาะลูกศอก ฟันได้หนักได้แรงฟันได้ฉกาจฉกรรจ์เดินจับเดินตีมีลุ้นครับวันนี้ เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดลงทุนน้อยได้เยอะนะครับผมชอบไปที่มหาสมุทร เอส อาร์ แป๊ะมินบุรีครับ คู่ที่สามของรายการมาดูคู่เอกของรายการนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับวินมรัตนบัณฑิตนะครับคู่นี้เคยชกกันมา ที่สตูลนะครับชาติพยัคฆ์ พลิกชนะคะแนนมานะครับได้ลูกดึงลูกเหลี่ยมนะครับวันนั้นวินนี่เดินจับเดินตีต่อยหมัดปั้มตีแต่ว่าเจอเหลี่ยมกระตุกเจอลูกหักพวงมาลัย ก็พ่ายคะแนนไปนะครับเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ชาติพยัคฆ์ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ นะครับส่วนวินมรัตนบัณฑิตลดอยู่ปอนด์หนึ่ง เรทเปิดมาให้ทางด้านชาติพยัคฆ์เป็นมวยทีมงานผู้จัดเนี่ย ต่อยที่สามสองนะครับชาติพยัคฆ์ซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยของทีมงานผู้จัดส่วนวินมรัตนบัณฑิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับชาติพยัคฆ์หลักเหลี่ยมดีครับฝีมือดีฉลาดรวดเร็ววินเมื่อเช้ามาสูงมาใหญ่นะครับมาหนา ซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ปเป็นมวยที่มีเข่าในแข็งแกร่งนะครับมวยคู่นี้นะครับ เรทเปิดมา ให้ทางด้านชาติพยัคฆ์เป็นต่อ สามสอง ในฐานะเจ้าถิ่นหน้าเสือ ลูกเหลี่ยมลูกกระตุกนะครับดีกว่าแต่วันนี้ครับผมแนะอยากให้ลงทุนลองไปที่วินมรัตนบัณฑิตนะครับเข่าในเหนียวหนึบ มีหมัดมีศอกนะครับ เดินจับเดินตีนะครับแทงยัดไส้นะครับอย่าไปเด้งตีเด้งตีเจอเหลี่ยมเจอลูกกระตุกจะเสียอาการวันนี้เป็นมวยที่น่ารองครับวินวินมรัตนบัณฑิตนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรตาปิงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับ หมัดหนักศอกคมลุ้นตรงนี้นะครับเป็นทีเด็ดเปิดหัวตัวแรกนะครับเป็นทีเด็ด ตัวที่สองนะครับมังกรขาวศิษย์แก้วบพลครับซ้ายเนียน รถถังเอาไม่อยู่นะครับยอดภูผา ถ้าไม่จริงนะครับคงต้านลำบาก ผมให้เป็นทีเด็ดตัวที่สองครับมังกรขาวศิษย์แก้วบพล ตัวที่สามครับลงทุนลองที่มหาสมุทรนะครับศอกคมน้ำหนักมาดีซ้อมเยี่ยมครับและ คู่เอกของรายการนะครับวินมรัตนบัณฑิต หน้าลงทุนรองอีกตัวนะครับ เขาในเหนียวหนึบหมัดหนักศอกคมน่าติดตามครับวันนี้ ท่านี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับร่วมคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลส่วนที่ขาดเหลือไปมาอย่างเป็นมิตรอย่างเป็นพี่น้องนะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ